สำหรับในส่วนวันนี้เป็นวันสำคัญครับวันพระวันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชาพรุ่งนี้วันเข้าพรรษาแล้วนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงของฤดูกาล ฝนตกอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมหลังจากเข้าพรรษาแต่ว่าในด้านของ พยากรณ์นะครับ และดังด้านของโหราศาสตร์ก็ค่อนข้างที่จะมีข้อมูล ตรงกันไปประเด็นที่ว่าในช่วงของ ที่เรากำลังจะเข้าพรรษากำลังอยู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยภาวะฝนโดยรวมอาจจะยังไม่มากใน ในพื้นที่ในภาคตะวันออกเรา แต่จะไปตกหนักอยู่ทางเขตทางพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นในส่วนของวันพฤหัสเป็นเรื่องของเงาะประเด็นนั้นเราก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นภาพในเรื่องของสถานการณ์ของเงาะปีการผลิตนี้ราคาก็ค่อนข้างจะดีผลผลิตก็มีคุณภาพนะครับเพราะว่าเกิดจากสภาวะฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องฝนชุก และก็ในช่วงท้ายฤดูราคาเงาะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ยังพอใจแต่เราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแรงงานการเก็บเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปติดตามฟังสาระกันต่อไป สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในทุกวันพฤหัสพืชเศรษฐกิจของเราก็จะเป็นในส่วนของเงาะและในส่วนของลองกองประเด็นในวันนี้ผมคงต้องนำเอาเรื่องของการตัดแต่งเงาะเพื่อที่จะให้เงาะนั้นยังคงเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้และก็เป็นพืชเศรษฐกิจ ก่อนอื่นครับเราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่าการตัดแต่ง กิ่งของเงาะนั้น ประเด็นก็คือเราตัดเพื่ออะไร ถ้าเราจะแยกประเด็นออกมาให้มันเป็นหลักๆให้เราเห็นภาพกว้างๆก่อนว่าการตัดแต่งของเงาะนั้นก็จะมีการตัดแต่งหนักหรือว่า half pruning คือตัดเพื่อปรับทรงพุ่ม ในการตัดในลักษณะแบบนี้เนี่ยบางครั้งเราเอากิ่งทั้งหมดออกเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีหรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า กรณีเงาะเหล่านี้จะให้ผลผลิตในฤดูกาลถัดไปเขาจะต้องมีเวลาในการพักตัวอย่างน้อยหนึ่งปี ดังนั้นในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะปรับโครงสร้างสวนคือตัดหนัก นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องกำหนดว่า ปีนี้เราตัดแปลงนี้ปีหน้าเราถัดไปอีกแปลงหนึ่งปีหน้าถัดไปอีกแปลงหนึ่งหรือหรือในแปลงเดียวกันเราตัดต้นเว้นต้นตัดแถวเว้นแถวก็ยังคงมีเงาะส่วนที่ยังคงมีอยู่ก่อให้เกิดรายได้และเงาะที่ยังอยู่นั้นก็จะออกดอกให้ผลผลิตอย่างดี อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ในส่วนของกรณีที่สองก็คือเป็นการปรับทรงพุ่ม แต่ว่าไม่ได้ตัดหนัก นั่นหมายความว่าเราอาจจะมีการตัดแต่งโดยทั่วไปเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อคุมความกว้างหรือคุมความสูง ของทรงพุ่ม ซึ่งการตัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องอธิบายว่ายังคงมีผลเช่นเดียวกัน ในกรณีของการที่ตัดในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะทำให้ฤดูกาลนี้ไม่ได้ให้ผลผลิต ทำไมเขาถึงไม่ให้ผลผลิต เพราะว่ากรณีของเงาะที่เราตัดแต่งนั้น เราจะต้องเข้าใจครับว่าเขาจะต้องสร้างใบใช้เวลาประมาณประมาณรวมๆแล้ว สาม รุ่นใบ ใน สาม รุ่นใบนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หก เดือน ดังนั้น กัดในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะควบคุมทรงพุ่ม แต่ไม่ได้หนักถึงกับกรณีที่หนึ่ง ดังนั้น ในการตัดแต่งในลักษณะแบบนี้ก็เป็นภายใต้เงื่อนไขอันเดียวกันนะครับ ว่าเราคงจะต้องอาตัดเป็นแปลง ตัดเป็นแถวหรือตัดต้นเว้นต้น เพื่อที่จะให้ ต้นที่ยังคงอยู่เนี่ย มีโอกาสให้ผลผลิตต่อไปยังคงมีรายได้ประคองไปก่อน ส่วนในการตัดในลักษณะที่สามครับ ก็เป็นการตัด แบบพี่น้องเกษตรกรที่ทั่วไปก็คือตัดประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือตัดปลายกิ่ง ตัดกิ่งที่ทรุดโทรมออกตัด ในส่วนของกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออก อันนี้ก็เป็นการตัดโดยทั่วไป ซึ่งการตัดในลักษณะแบบนี้ ก็จะ เป็นส่วนที่เรามักจะปฏิบัติกัน และก็ต้องเข้าใจต่อว่าการตัดแต่ง กิ่ง ในลักษณะการตัดกิ่งทิ้งกับตัดกิ่งปลาย การตัดเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อนสำหรับไม้ผลชนิดนี้ ผมก็ต้องย้ำครับว่าการตัด จะทำให้มีลักษณะของการกระตุ้นให้ฮอร์โมนออกซินเนี่ยเคลื่อนตัวไปตำแหน่งที่ตัดแล้วก็มีการแตกใบอ่อน โดยในการตัดลักษณะแบบนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือน ใบเขาก็จะพร้อม ต้นเขาก็จะพร้อม แล้วก็ให้ผลผลิตได้ถ้าเป็นเงาะต้นใหญ่ที่มีอายุมากๆ ก็จะอยู่ในระดับประมาณสักสองรุ่นใบ แต่ถ้าเป็นเงาะรุ่นสาวก็จะเป็นสามรุ่นใบ ก็ยังคงให้ผลผลิตได้ ซึ่งการตัดในลักษณะแบบนี้เหมือนกับทั่วๆไปครับ แต่ยังมีอีกลักษณะหนึ่งคือรูปแบบที่สี่ รูปแบบที่สี่นั้นหมายความว่าเรามีวัตถุประสงค์หลักเลย ว่าเราต้องการที่จะให้เงาะเหล่านี้ออกดอกให้ได้เร็วขึ้น มีผลผลิตเร็วขึ้น เก็บเกี่ยวเร็วขึ้น และ ในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่าเราจะทำได้กับเฉพาะเงาะต้น ที่มีความสมบูรณ์ จะเป็นเงาะสาวเงาะขนาดกลางหรือเงาะใหญ่ก็แล้วแต่ครับ จะเป็นส่วนที่เราจะ ให้เขา เฉพาะต้นที่มีความสมบูรณ์ อันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือในการตัดเหล่านี้เป็นการตัดแค่เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นการตัดปลายทรงพุ่ม กับในส่วนของกิ่งภายในที่อาจจะ ไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพ การตัดแบบนี้ ถามว่าตัดเพื่ออะไร ตัดปลายเพื่อกระตุ้นให้เงาะเหล่านี้แตกใบอ่อนพร้อมพร้อมกันทั้งแปลง เมื่อเราตัดปลาย มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อน และเมื่อกระตุ้นให้แตกใบอ่อนแล้ว ก็จะทำให้ ทั้งแปลงมีลักษณะใบอ่อนพร้อมๆกัน ดังนั้นในการตัดลักษณะแบบนี้จึงเป็นการตัดเฉพาะปลายกิ่ง กับในส่วนของกิ่งที่อยู่ภายในที่ไม่มีประโยชน์ นี่คือหลักการในส่วนของการตัดแต่งของเงาะ แต่ว่าเราก็ต้องย้อนกลับมาดูอีกก็ว่าโดยพฤติกรรมของเงาะนั้น การเจริญเติบโตในหนึ่งรอบฤดูกาลเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเงาะเป็นพืชที่มีระบบรากลึก และเป็นพืชที่ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ดังนั้นในหนึ่งรอบปีเนี่ยถ้าเป็นเงาะที่มีอายุ ต้นใหญ่ มีทรงพุ่มใหญ่ ในหนึ่งรอบปีเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะแค่สร้างใบมาแค่สองรุ่นใบแล้วก็ออกดอก แต่ในส่วนของถ้าเป็นเงาะรุ่นต้นสาวหรือเงาะที่ เป็นรุ่นกลาง ถ้าเขาแตกใบอ่อนเขาจะมีรอบของใบอ่อนสามรุ่นใบ ในสามรุ่นใบตรงนี้เมื่อใบรุ่นที่สามเขาเข้าสู่ระยะเพสลาดติดแก่ไปกระทบกับสภาวะอากาศเอื้อมหน่วยเขาก็จะออกดอก นี่คือพฤติกรรมของเขาเพราะฉะนั้นในกรณีของการสร้างรอบใบที่ผมได้อธิบายมาว่าทำไมบางครั้งเนี่ยมันถึง ต้องใช้ระยะเวลาถึงหนึ่งรอบปีเพราะว่าเราตัดออกทั้งหมดแล้วก็กลายเป็น เหมือนคนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่เกิดใหม่ก็จะต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตและสะสมความสมบูรณ์ ดังนั้น ในกรณีของอายุใบแต่ละรุ่นเนี่ยจึงมีความแตกต่างกันตรงนี้ปัญหาใหญ่ของการวางแผนการผลิตของเรานั้นจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน คือถ้าเดือนพฤศจิกายนบางปีสภาพใบพร้อมอากาศเอื้ออำนวยเขาก็ออกดอก ทั้งๆที่ใบบางครั้งอาจจะเป็นใบในระยะเพสลาด แต่ ในบางปีหรือโดยเฉพาะปีการผลิตที่เรากำลังจะก้าวต่อไปนี้ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า เดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่จะมีคงมีฝนตกมีแดดออกมีความชื้นสูงมีความเข้มของแสงและมีความยาวนานของแสงก็คือกลางวันยาวนั่นหมายความว่าโอกาสของเดือนพฤศจิกายนจะเดือนที่แตกใบอ่อนสำหรับเงาะสาวจะเกิดขึ้นแต่สำหรับเงาะใหญ่คือต้นที่มีอายุมากทรงพุ่มใหญ่ก็อาจจะไม่แตก เพราะเราต้องเข้าใจครับว่าโครงสร้างของเงาะทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมี เอ็กซ์ตร้า เค ที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ ดังนั้นในกรณีของอาการวางแผนการจัดวงจรใบ เราก็ทำได้หลายวิธีการ ในหลายวิธีการจุดหลักๆนะครับ ก็คือ ถ้าเงาะของเราในเดือนพฤศจิกายน เป็นใบแก่ คือไม่ต้องแก่จัดแค่เพสลาดติดแก่หรือเป็นใบแก่ โอกาสของการออกดอกในเดือนธันวาคมจะมีสูงมาก นั่นหมายความว่าเราจะได้เงาะรุ่นแรก เอาถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะดำเนินการอย่างไร มันก็จะต้องมีอยู่สองวิธีการก็คือ เราจะต้องทำให้เงาะเหล่านี้แตกใบอ่อนก่อน ในการแตกใบอ่อนก่อนนั้นเพื่อที่จะให้ ป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อนในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นกระบวนการตัดแต่งกิ่ง จึงเป็นตัวกำหนดที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่า กรณีถ้าท่านมีเงาะสมบูรณ์ ท่านต้องการผลผลิตรุ่นแรก หรือให้ออกเร็ว นั่นหมายความว่าเงาะเหล่านั้นเราจะตัดแค่ปลายแค่กิ่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาจจะตัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ กับส่วนของแขนงกระโดงหรือกิ่งภายในที่ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็คือกรณีนี้ เป็นส่วนหลักที่หนึ่ง ในการตัดปลายนั้นก็คือเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนในเดือนกรกฎาคมเราตัด เขาก็แจกสิงหากันยา เมื่อสิงหากันยาตุลานะครับ เงาะที่แต่งเหล่านี้เขาก็จะใช้ระยะเวลา ไปออกใบอ่อนอีกรอบหนึ่งในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน เมื่อไปถึงจุดตรงนั้น เราต้องเข้าใจหลักการที่สองต่อไปอีกว่า เงาะ ถ้าต้นเขามีความสมบูรณ์ต่ำ ตัดแต่งกิ่งมาก สี่สิบห้า วันที่หนึ่งเขาจะต่อยอดใบใบรุ่นที่สอง และอีก หกสิบ วันจะต่อใบเป็นรุ่นที่สาม อันนี้ก็คือเงาะที่สภาพต้นไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นเงาะในต้นที่มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ เรา เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ เดือนกรกฎาสิงหาได้ใบรุ่นที่หนึ่ง กันยาตุลาได้ใบรุ่นที่สอง พฤศจิกายนใบแก่ ธันวาคมออกดอก นี่คือประเด็นที่อยากจะให้เห็นภาพในการวางแผน ซึ่งการวางแผนตัวนี้จะมีความผูกพันกับการตัดแต่งกิ่งอย่างมาก ประเด็นจึงต้องนำเอาเรื่องนี้มาทำความเข้าใจ กรณีของณเวลานี้นะครับ เราก็เห็นภาพว่าในปีที่ผ่านมานั้น เรามีเงาะให้ผลผลิตมาก เงาะ มีผลผลิตที่มีคุณภาพ ก็ผมเคยนำเรียนว่าปีนี้เป็นปีที่เราได้ทานเงาะที่อร่อยที่สุด ผลโตเปลือกหนาเนื้อหนากรอบ มีรสชาติดี ผลจากกรณีที่เงาะดกในปีนี้จะมีส่วนที่จะทำให้เขาต้องพักตัวนาน เมื่อเขาพักตัวนานใช้เวลาหกเดือนก็ต้องไปแตกใบอ่อนในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน อันนี้เงาะต้นในแปลงหรือในต้นที่ให้ผลผลิตมากแต่ในทำนองกลับกันถ้าเรามีเงาะสาวที่ผลิตพลาดหรือให้ผลผลิตน้อยสภาพต้นมีความสมบูรณ์เราก็วางแผนตรงนี้ได้อีกในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของต้นและทำให้เขาเป็นเงาะที่อยู่ในเป้าหมาย ในการที่จะทำให้ออกดอกรุ่นแรกเราต้องเข้าใจครับว่าหลักการมันก็คือต้องมีปริมาณใบที่มากมีใบสมบูรณ์ แล้วก็ เข้าสู่ขบวนการ จัดการต่างๆที่จะทำให้ เงาะออกดอก พอไปถึงเวลาตรงนั้นมันมีเทคนิคอะไรบ้างสำหรับกรณีการจัดการ ให้กับใบของเงาะในรุ่นแรก ถ้าเขาแตกใบอ่อนในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกา กลุ่มปัจจัยที่เรานำมาใช้ก็คือ การเพิ่มปริมาณคุณภาพของใบการทำให้ใบมีความพร้อมการใช้ธาตุอาหารนะครับโดยในส่วนของกรณีการใช้ธาตุอาหารเหล่านั้นเราก็จะมีทั้งในส่วนของลักษณะปุ๋ยบำรุง กับปุ๋ยที่ไปเร่งให้ใบแก่ การเร่งให้ใบแก่กับการส่งเสริมการออกดอกอย่างเช่น เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคหรือ หกสิบสอง สามสิบหก ซึ่งมีส่วนของธาตุสังกะสีมีในส่วนของแคลเซียมบอรอน มีในส่วนของพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนเป็นสารผสมอย่างเช่นเทรนเนอร์ หรือเทรสหรืออื่นๆที่เรามีมากมาย ถ้าใบยังไม่พร้อมยังไม่แก่ดีเราก็เติมในส่วนของธาตุแมกนีเซียม อันนั้นก็คือกรณีของ ใช้เทคนิคในช่วงเดือนพฤศจิกา แล้วรอสภาวะฝนทิ้งช่วงในช่วงปลายพฤศจิกาพอเข้าสู่เดือนธันวา เขาก็พร้อมต่อการออกดอก อันนี้คือกรณีหนึ่งวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือกรณีการใช้เทคนิคในการทำสารโดยใช้สารในกลุ่มของเอทิลิเอทิพอนนะครับที่มีอัตราความเข้มข้นที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องเอามาเจือจางหรือถ้าชนิด ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ต้องเจือจาง โดยในส่วนของเทคนิคตรงนี้ที่เราเรียกกันว่าทาสาร แต่วิธีนี้ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจ และมีเทคนิคในการจัดการในการทาก็คือขนาดความสัมพันธ์ระหว่างรอยที่เราทากับอายุของต้นขนาดของต้น มันก็มีตั้งแต่สอง สามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วในความกว้าง ถามว่าสารตัวนี้ไปทำหน้าที่อย่างไรสารตัวนี้เมื่อเรานำไปทารอบต้น เขาก็จะมีหน้าที่สกัดไม่ให้พลังงานที่ใบเป็นผู้ผลิต ในกลุ่มของพลังงาน ลงมาที่ปลายราก ก็คงไปสกัดไว้แค่ตรงตำแหน่งรอยที่เราทาสารเอทิพอนไว้ เมื่อพลังงานไม่ได้ลงไปถึงราก รากไม่แตก ก็ไม่มีการแตกใบอ่อน เมื่อไม่มีการแตกใบอ่อนในระยะวิกฤต ครั้นพออากาศเอื้ออำนวย เขาก็จะออกดอกจากความเครียด ในขณะเดียวกันตัวสารที่เราทาก็เริ่มหมดฤทธิ์ เขาก็จะออกดอกได้ เท่ากับว่ากรณีการทาสารเป็นการป้องกันการแตกใบอ่อน ก็จะเป็นเทคนิคเดียวกันกับกรณีของการควั่นกิ่งหรือควั่นต้น การควั่นก็เป็นการสกัดไม่ให้พลังงานนั้นลงไปสู่ราก เมื่อรากไม่แตกใบก็ไม่เดิน เมื่อใบไม่เดินก็สะสม สะสมเสร็จไปเจอสภาวะอากาศก็จะออกดอก ซึ่งในสองเทคนิคตรงนี้เนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ออกดอกจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เขาเป็นตัวแค่ไม่ให้พลังงานที่ใบผลิตทั้งหมดเนี่ยลงไปสู่ปลายราก ถ้าเราทำไม่ถูกต้อง เขาก็จะแตกใบอ่อนเร็ว ก็ไม่ออกดอก ถ้าเราทำรุนแรงเกินไป มันก็จะทำให้เกิดอาการเปลือกแตกต้นโทรม และมีผลกระทบในระยะยาว เพราะฉะนั้นในกลุ่มเหล่านี้ ในหลักการเนี่ยมันก็คือการสกัดไม่ให้พลังงาน ในส่วนอีกวิธีสุดท้ายที่เป็นวิธีที่เราสามารถ จะดำเนินการได้นั้นก็คือการควบคุมใบ การใช้ปุ๋ยเชิงเดี่ยวนะครับ จะเป็น ศูนย์ ยี่สิบห้า สามสิบ ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก หรือ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ซึ่งในลักษณะของการใช้ต้นทุนดังกล่าวเนี่ยมักจะเป็น ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เอามาใช้เพื่อที่จะ ป้องกันการแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน การให้ปุ๋ยในลักษณะเชิงเดี่ยวเหล่านี้ ในอัตราสูง คำว่าอัตราสูงก็คือ หนึ่ง กิโลถึง หนึ่ง กิโลสองขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตร จะมีผลต่อการป้องกันการแตกใบอ่อน แต่นั่นหมายความว่าเราต้องให้เพื่อป้องกัน นะครับ ไม่ใช่ให้เพื่อที่จะไปเร่ง การป้องกันเหล่านี้ถ้าในสภาวะผลกระทบ เราจะไม่ใช้เกินสองครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเราพ่นไปในสภาวะที่ที่มีความชื้นสูง การควบคุมเขาจะได้แค่ห้าวัน ถ้าความชื้นปานกลางก็ได้เจ็ดวัน ถ้าความชื้นในอากาศน้อยหรือฝนตกน้อยก็จะได้สิบวัน เราแค่แค่ไปชะลอไม่ให้เขาแตกใบอ่อนในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปถึงปลายเดือน หลังจากนั้น เราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการออกดอก ประเด็นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่ ผมต้องมาอธิบายโครงสร้างให้เห็นว่าการตัดแต่งให้เหลือใบมากที่สุด กับการสร้างใบในให้ตรงจังหวะก็จะมีผลต่อการสะสมความสมบูรณ์แล้วก็ออกดอก ทีนี้เราต้องมาดูประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่เป็นเรื่องสำคัญก็เรื่องของ คุณภาพของใบหรือประสิทธิภาพของใบ คือเราต้องเข้าใจครับว่าใบแก่เป็นผู้ใช้พลังงาน เป็นผู้เก็บพลังงาน หรือเป็นผู้ใช้ ซอส ตามทฤษฎีของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีซิงค์คือใบอ่อน ในส่วนของใบอ่อนเหล่านี้จะเป็นผู้ใช้พลังงานในระยะที่หนึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นผู้ผลิตพลังงานในระยะที่สอง กรณีทุเรียนกับเงาะมีความแตกต่างกันนะครับทุเรียนเขาจะเก็บพลังงานที่ใบผลิตลงมาใต้ท้องกิ่ง แต่เงาะจะเก็บไว้ที่ปลายยอดเพราะฉะนั้นในกระบวนการเร่งให้เกิดการสะสม ในใบ จะมีประสิทธิภาพสูงกว่าและเงาะเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ ดังนั้น ใบแก่ เมื่อใบแก่ หมดอายุไขเขาก็จะร่วงหล่นหรือร่วงโรยไปเองตามสภาวะถ้ามีความสมบูรณ์ดีเขาก็สามารถที่จะคงอยู่ได้แต่ ไม่ใช่เป็นกรณีเดียวกับทุเรียน ให้เข้าใจว่า ใบ จะแก่ หรือใบจะเพสลาดหรือใบจะอ่อน ทั้งหมดทั้งมวลพลังงานเขาจะเคลื่อนไว้ที่ปลายยอดไม่ได้เก็บลงมาข้างล่าง ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดก็คือลักษณะของใบความสดใส ลักษณะของสีลักษณะของความแวววาวและลักษณะของใบที่มีความแข็งแรงคือใบกล้าใบเด้งใบสดใสแต่ถ้าใบกร้านใบซีดใบค่อนข้างจะสลดนั่นหมายความว่าเขา มีความสมบูรณ์ที่ไม่เพียงพอเขาจะแตกใบอ่อนใหม่อีกหนึ่งรุ่น ภาษาใบตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องนำเอามาเรียนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพในช่วงท้ายสาระในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ